สวัสดีจ้าครับ ดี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 วันนี้ตื่นมากูก็ฟังเพลงอะไรวะ อะไรวะ ดาวิดอะไรสักอย่างอันเนี้ยเฮียแล้วกูก็แบบได้ feel ว่ะ กูรู้สึกว่ากูอยากทำเพลงว่ะ แล้วกูก็ทำเพลง ขึ้นมาเพลงหนึ่งกูแบบไอเดียคือแบบ ตอนรอดออ่ะที่เขาให้เราเดินซ้ายขวาซ้ายอ่ะอะไรเงี้ยแบบ ความมันอะไรประมาณนั้นอ่ะกับบวกกับเพลงเมื่อกี้ที่กูบอกอ่ะ แล้วมันก็กลายมาเป็นเพลงนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ฟังนะ ไอ้เหี้ยไป ซ้าย ซ้าย ขวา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  ซ้าย ซ้าย ขวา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  ซ้าย ประมาณนี้ประมาณนี้เป็นไงไอ้เหี้ยเบสเบิร์ดอะไรแม่ง สะใจว่ะรู้สึกสะใจอยากเล่น riff กีตาร์โหดๆแต่ว่ายังคิดไม่ออกก็เลยดองไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแต่เพลงนี้มันเดือดแน่ แล้วเดี๋ยวใส่แรปแบบ ความเก็บกดความอึดอัดความร้อนอะไรในช่วงนั้นนะใส่เข้าไป น่าจะดีน่าจะดีเป็นการเริ่มต้นวันที่แบบเมทัลสุดๆรับพลังแห่งขุนเขา <laughs> รับพลังแห่งรอดอ <laughs> เฮ้ยเออไอเรื่องรับพลังแห่งขุนเขาเนี่ยไอเหี้ยคือกูยังไม่เคยเล่าให้พวกมึงฟังใช่ไหมคือมันมีครั้งหนึ่งเว้ยกูไปเที่ยวไอ้เพชรที่น่านแล้วมึงลองนึกภาพนะหมอกสวยๆ ภูเขาอากาศเย็นๆยามเช้าแล้วเหี้ยเพชรเขาปลุกกูด้วยเพลง Attack Attack สโมคาวันทัศน์เพลงนี้ไอ้เหี้ยเย็ดเข้ กูรับพลังแห่งขุนเขาดิวะว้าเหี้ยโคตรมันแล้วเหี้ยบอยเขาก็ไม่ยอมตื่นต้องกระทืบต้องกระทืบมันจนจนกว่ามันจะตื่นไอ้เหี้ยเอ้ย ไปเริ่มวันวันนี้อยากลงไปกินมาม่าไอ้ มาม่าผัดกะเพราอะไรสักอย่างนึงอ่ะเดี๋ยวค่อยกิน มาม่ากุ้งหรืออะไรสักอย่างไม่รู้กูเจอใน IG เมื่อคืนแล้วโอ้ยอยากกินว่ะ เคเคไปเดี๋ยวกูไปอาบน้ำก่อนลงไปกินข้าว เจมาพักเที่ยงแล้วเรียกว่าพักเที่ยงหรือเปล่าวะไม่รู้แต่ว่ากูแวะเรียนเรื่องการทำฟิล์ม grain ไปนิดนึง มันจะจะเป็น spoil นิดนึงนะว่าปีหน้าฉันน่าจะใช้ โทนฟิล์มแล้วก็ การนำเสนอในแง่แง่ของฟิล์มต่างๆใส่ใน vlog เนี่ยทุกๆวันเนี่ย ก็เลยต้องทำการบ้านนิดนึงว่าแบบแยกทีละ element เลยว่าการย้อมทำฟิล์มเนี่ยมันมีอะไรบ้างมี grain มี เอ่อ fade ฟิล์ม subtractive มีอะไรบ้างที่มันองค์ประกอบที่มันจะต้องใช้อะนะในการย้อมแล้วก็หัดย้อมนิดนึง แล้วก็หาสีที่แบบเออมันจะลงตัวกับไอ้โทนที่กูถ่ายบ่อยๆถ่ายทุกวันในมุมพวกเนี้ยที่มึงเห็นน่ะ ประมาณนั้นแล้วก็งานตอนเช้ากูงงเหมือนกัน กูเช็คแก้ไปมันก็ไม่ตรงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้ไม่มีประชุม <sighs> งงเลย ตอนแรกนึกว่ามีประชุม meeting เขาเลื่อนไปพรุ่งนี้เพราะว่ามีอีกประชุมหนึ่งที่สำคัญละมั้งไม่แน่ใจตอนนี้เขายังประชุมอยู่หรือเปล่าไม่รู้ คือกูอยู่ข้างในอยู่แล้วแหละก็นั่งดูไปเรื่อยๆเปื่อยๆนั่นแหละครับแล้วก็เดี๋ยว ลงไปหาอะไรกินนะตอนบ่าย แต่ว่ากูนัดกับไอ้นัทไว้นี่ว่า tester ว่าจะคุยงาน ไม่รู้แหละเดี๋ยวครับว่ากันอีกทีนึงถ้าลงไปกินก็คือลงไปกินถ้าเราไม่ลงไปกินก็คือจริงๆใจจริงอยากกินแบบอะไร soft ๆนะ แต่ถ้ากินร้านป้ากินอะไรดีวะผัดผักไหมผัดผักแล้วกัน ผมเมื่อเช้าหนักข้อไปมาม่า เคล ไป ทำงานต่อ หรือว่าทำอะไรดีพักกันแหละ
อ้าว มาซะเย็นเลยดึกเลยนะ ก็นะ ก็ ง่วงแล้ว ก็วาร์ปกันมาตอนเย็นเลยก็ ตอนเย็นๆกู เล่น Overcooked กับไอ้ทิว ไอ้หมีมาเสริมทัพ แล้วก็มาไอ้ม้าอีก ไม่ผ่าน ด่านหนึ่งสามเลย เล่นสี่ดาวก็ไม่ผ่าน ก็เลย พัก พักแล้วก็เปื่อย แล้วตอนแรกกูจะหลับแล้ว พี่เพชรเขา มามีเรื่องให้ช่วยเหลือ ไอ้เรื่องผงชูรสน่ะ สรุปอาจจะต้องเคลมผงชูรส ไม่รู้เหมือนกัน รอดู ก็นะ เราจบวันกันไปแบบง่วงๆแบบนี้แล้วกันนะ สำหรับใครที่ เริ่มวันก็สู้ๆนะครับ สำหรับใครที่กำลังจะหมดวันก็ฝันดีแบบกูเนี่ยนะ เคล เจอกันพรุ่งนี้นะ ยังไม่ได้ตัดเลย เดี๋ยวค่อยตัดพรุ่งนี้ บ๊ายบาย